สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยหรือทอทได้ประกาศถึง สาม แนวทางการลดคาร์บอน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา สี่ ปีนี้ ซึ่งเป็นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เป็นมาตรการสำคัญในเรื่องของ non-tariff barrier หรือมาตรการกีดกันการค้าที่มิใช่ภาษีที่กำลังเกิดขึ้นของโลก จะมีอะไรบ้างก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ที่ผ่านมาจากการท่าอากาศยานไทยรายงานถึงการปล่อยก๊าซคาร์บอนเดิมอยู่ที่ สามแสน ตันต่อปี โดยตั้งเป้าหมายลดลงเหลือแค่ หนึ่งจุดห้า แสนตันต่อปี และเป้าหมายสุดท้ายคือจะเข้าสู่เป้าหมาย Net Zero ใน สิบ ปี โดยการท่าอากาศยานไทยมีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจนใน สาม เรื่องหลักได้แก่ หนึ่ง การเพิ่มแหล่งพลังงานไฟฟ้าภายในสนามบิน โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน สอง ปี ที่นอกจากจะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้ว ยังช่วยลดค่าไฟลงได้อีกถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดจาก หนึ่งพัน ล้านบาท เหลือเพียง เจ็ดร้อย ล้านบาทค่ะ โดยการท่าอากาศยานไทย ติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ หรือโซลาร์เซลล์เพื่อทดแทนการใช้พลังงานจากการไฟฟ้า เนื่องจากการท่าอากาศยานไทย มีพื้นที่ในการผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่มาก เช่นพื้นที่ดาดฟ้าอาคารผู้โดยสาร พื้นที่ข้างทางวิ่ง และทางขับ สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากพอที่จะทดแทนการใช้พลังงานภายในอาคารผู้โดยสารได้ทั้งหมด หากสามารถใช้พลังงานทดแทนได้ทั้งหมด จะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง สองแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ตัน และลดต้นทุนการดำเนินงานจากค่าพลังงานไฟฟ้าได้ประมาณ สามร้อยหกสิบแปด ล้านบาทต่อปี สอง ท่าอากาศยานไทยจะปรับเปลี่ยนรถที่มีการใช้ภายในสนามบิน รวมถึงแท็กซี่ที่ให้บริการในท่าอากาศยานทั้งหมด ให้เป็นรถไฟฟ้าภายใน สี่ ปีนี้ โดยที่การท่าอากาศยานไทยจะปรับเปลี่ยนรถและเครื่องจักรให้บริการในท่าอากาศยานทั้งหมดให้เป็น Electric Vehicles ซึ่งมีจำนวนมากถึง สามพันสี่ร้อย คัน และจะสามารถลดการใช้น้ำมันได้มากถึง สิบ ล้านลิตรต่อปี หรือคิดเป็น สองหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบ ตัน คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี ทั้งนี้นะคะ ปัจจุบันรถส่วนกลางของการท่าอากาศยานไทยส่วนใหญ่เป็นรถเช่า ดังนั้นหากหมดสัญญาเช่าในแต่ละปี การท่าอากาศยานไทยจะพิจารณาให้เป็นรถไฟฟ้าแทนรถที่ใช้น้ำมัน ซึ่งขณะนี้ในสนามบินสุวรรณภูมิ มียานพาหนะและอุปกรณ์ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เขตการบิน Airside ของผู้ประกอบการเป็นรถไฟฟ้าจำนวน สองร้อยแปดสิบเจ็ด คัน ข้อที่ สาม สนับสนุนให้มี Sustainable Aviation Fuel หรือ เอส เอ เอฟ หรือก็คือเชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืน ห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน สี่ ปี ซึ่ง Sustainable Aviation Fuel เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพื่อโลกยั่งยืน ที่จะช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอุตสาหกรรมการบินลงได้ โดยเฉพาะเมื่ออุตสาหกรรมการบินวางแผนที่จะก้าวเข้าสู่เป้าหมาย Net Zero ภายในปีคริสตศักราช สองพันห้าสิบ ถึงแม้วันนี้เชื้อเพลิง เอส เอ เอฟ ยังไม่มีผลิตในไทย และแพงกว่าน้ำมันเครื่องบินปัจจุบันถึง แปด เท่า และยังต้องนำเข้าจากสิงคโปร์ ทั้งๆที่สิงคโปร์นำเข้าน้ำมันที่ใช้แล้วจากไทยไปผลิต ทางท่าอากาศยานของประเทศไทยก็มีแผนจะร่วมมือผู้ผลิตเพื่อผลิตในการจัดหา เอส เอ เอฟ ที่ทำในประเทศได้เพื่อให้ราคาน้ำมัน เอส เอ เอฟ ลดจาก แปด เท่าเหลือ สองจุดสอง เท่า เพราะสายการบินจะต้องใช้ เอส เอ เอฟ ทยอยเพิ่มขึ้น โดยในอนาคตหากผลิตน้ำมันได้ในราคาเหมาะสมก็จะเป็นโอกาสในการขายให้แก่ต่างประเทศได้นั่นเองค่ะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะชอบนะคะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ